ฟรี
ฟรี
ฟรี ฟรีอย่างวะ
ก็สปก.เขามีบริการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรฟรีทุกขั้นตอน
อ๋อ
แค่โทร หนึ่งเจ็ดหกสี่
หนึ่งเจ็ดหกสี่ สปก.สวัสดีค่ะ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกินพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร
รอบหน้าพวกเรามาปลูกข้าวพันธุ์พื้นนุ่มกันดีกว่า
มันจะนุ่มเหมือนผิวน้องไหมพี่
ทะลึ่ง
ข้าวพื้นนุ่มคือข้าวเจ้าที่มีปริมาณอะมิโลสไม่เกินร้อยละยี่สิบ หุงแล้วจะนุ่ม เหนียว ที่สำคัญยังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอีกด้วยนะ
ดีขนาดนั้นเชียว
เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ชลประทานภาคกลางบ้านเรา มีทั้งพันธุ์พิษณุโลก แปดสิบ กขยี่สิบเอ็ด กขเจ็ดสิบเก้า
จะหาพันธุ์ข้าวจากที่ไหนอะพี่
นี่เลย กรมการข้าว
กลับมาช่วงสุดท้ายกับรายการ Farm Planet ครับพลูเป็นพืชไม้เลื้อยที่นิยมนะครับมากินคู่กับหมาก ซึ่งต้องบอกว่าพลูเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับวิถีของคนไทยมาอย่างยาวนานเลย ซึ่งตอนนี้นะครับมีการต่อยอดขยายผลนะครับมีพลูเขียวพลูเหลืองนะครับสร้างรายได้มหาศาล รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้กันเลยครับ
พลูเป็นพืชไม้เลื้อยที่นิยมนำมากินคู่กับหมากตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน และยังใช้ในงานพิธีมงคล เช่น เครื่องเซ่น เครื่องไหว้ต่างๆ จึงนับได้ว่าพลูเป็นพืชที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของสังคมไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว คุณอุ๋ยพัฒธินันท์สังวานเล็ก ลูกหลานชาวนาที่เห็นช่องทางการตลาดนี้ จากการเริ่มต้นแบ่งพื้นที่จากนาข้าวมาปลูกมะลิ และต่อยอดขยายผลมาเป็นพลูเขียวและพลูเหลือง จำหน่ายเพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งค่ะ
เอ่อพื้นที่สปก.นี้คืออุ๋ยอยู่มาตั้งแต่กำเนิดเนาะมันเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่คุณย่าแล้วก็ได้ได้ทอดมาเป็นรุ่นพ่อแม่ แล้วก็มารุ่นอุ๋ย อุ๋ยเองก็ คาดว่าน่าจะประมาณสักปีสองศูนย์นะ ที่ที่ที่แบบรุ่นพ่อแม่รุ่นคุณปู่คุณย่ารับรับต่อมาได้ได้ได้พื้นที่สปก.นี้มาแล้วก็มาให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาถึงรุ่นอุ๋ยอีกทีหนึ่งค่ะรู้สึกภูมิใจนะภูมิใจที่เรา ที่เราหนึ่งภูมิใจในการเป็นเกษตรกรแล้วก็ภูมิใจที่เรามีที่ทำมาหากิน อุ๋ยมี ความตั้งใจที่จะพัฒนาที่ทำมาหากินตรงนี้ให้มีมูลค่ายิ่งยิ่งขึ้นไป
หลักๆก็คือเราจะเข้ามาส่งเสริมในในตัวของเกษตรกรที่มีความสนใจเนาะมีองค์ความรู้ในส่วนของคุณอุ๋ยเองเนี่ยจะมีองค์ความรู้เรื่องของเอ่อการทำสวนพลู เป็นเกษตรอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างจากนาข้าวที่คนทั่วๆไปแถวนี้เขาทำกันนะคะ
การที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้น คุณอุ๋ยบอกว่าต้องมีเครือข่ายค่ะ คุณอุ๋ยชักชวนเพื่อนเกษตรกร ให้หันมาปลูกพลู และนอกจากจะเป็นเกษตรกรแล้ว คุณอุ๋ยยังเป็นแม่ค้า รวบรวมพลูส่งตลาดทุกวัน ทำให้คุณอุ๋ยมีรายได้ทุกวันอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
ตอนนี้สำหรับอุ๋ยเองอุ๋ยทำทั้งในเชิงของเกษตรกร คือทำในพื้นที่ของตัวเองซึ่งทำอยู่ทั้งหมดสามแปลง ทำทั้งภูเขียวและภูเหลืองพอเราได้ไปติดต่อแม่ค้ามีการขยาย การตลาดมากขึ้น หลายช่องทางมันเลยทำให้อุ๋ยต้องอ่ามีเครือข่ายมีลูกสวนเพื่อที่ว่าจะได้มีของหมุนเวียน support แม่ค้าอยู่ตลอดเวลาถ้าเราทำเองในเฉพาะครัวเรือนโดยเฉลี่ยอุ๋ยคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณที่แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต่ในมุมของมีการเชิงพาณิชย์เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นแม่ค้าเองรายได้จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท
ในเรื่องของช่องทางการจำหน่าย คุณอุ๋ยใช้วิธีการบอกปากต่อปาก และการใช้โซเชียลมีเดียติดต่อเจรจาการค้า ทำให้หาลูกค้าได้มากขึ้น สะดวกสบายและรวดเร็วขึ้นอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้การตลาดขยายมากขึ้นเรามีโซเชียลและเป็นที่รู้จักในวงการของแม่ค้าเขาก็จะบอกปากต่อปาก แล้วก็ในเรื่องของโซเชียลเรามี Facebook มี ไลน์ มันเลยทำให้การตลาดขยายเพิ่มมากขึ้นก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นพอเขามาดูผลผลิตที่บ้านเราจริงๆอ๋อมีจริงๆ อันดับหนึ่งเออรู้สึกภูมิใจ ภูมิใจแล้วก็ดีใจไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ด้วย แล้วก็ มีความตั้งใจที่จะขยายไปอีก สำหรับตอนนี้อุ๋ยทำส่งอยู่ในแค่ประเทศก่อน แต่ถ้าทีมงานหรือศักยภาพไปถึง อุ๋ยก็คิดว่าอุ๋ยจะจะขยายเพิ่มขึ้นมากขึ้นหรือว่าจะทำเป็นแบบแปรรูปเป็นแพ็ค เป็นหมากพลูแพ็ค ทำส่ง
ทั้งนี้พลูยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างมาก จนถึงเรียกได้ว่าเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ไม่น้อยเลยค่ะ หากเกษตรกรท่านใดอยากเรียนรู้เรื่องการปลูกพลู สามารถติดต่อมาได้ที่บ้านคุณอุ๋ยนะคะ เพราะที่นี่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก เปิดสอนทั้งหมดแบบครบวงจรกันเลยทีเดียวค่ะ
แล้ววันนี้รายการ Farm Planet ของเราหมดเวลาลงแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ